สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดจุฬามณี โรงเรียนวัดจุฬามณีของเราตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลท่าทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก มีพื้นที่ทั้งหมด สองไร่ สามงาน สามสิบ ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง สามขวบ จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีทั้งหมด เก้า ชั้นเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน มีคุณครูประจำการทั้งหมด สิบเอ็ด คน มีคุณครูอัตราจ้าง งบของรายได้สถานศึกษา หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน แล้วก็นักการภารโรงชั่วคราว หนึ่ง คน รวมบุคลากรทั้งโรงเรียนทั้งสิ้นมีทั้งหมด สิบห้า คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ วิถีพอเพียง วิถีคุณธรรม สร้างผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา คำขวัญของโรงเรียน ความรู้ดี วินัยเด่น เน้นคุณธรรม เสริมสร้างพลานามัย ปรัชญาของโรงเรียน คุณธรรมนำวิชาการ โรงเรียนของเราบริหารงานตามโครงสร้างทั้งสี่กลุ่มงาน ทั้งก็คืองานบุคคล งานวิชาการ งานงบประมาณและงานบริหารทั่วไป ซึ่งมีผู้บริหารคือนางสาวระเบียบสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจุฬามณี โดยใช้นวัตกรรมการบริหารที่ได้ร่วมกันระดมสมองกลั่นกรองออกมาได้เป็นนวัตกรรมในการบริหารงานก็คือ นวัตกรรม พี ดี ซี เอ เอช พัดไฟ ห้าจี โมเดล เพื่อทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการบริหารงานทำให้เกิด ห้าจี ค่ะ โดยใช้วงจรเดมมิงของ พี ดี ซี เอ และทุกขั้นตอนเราเติม H เข้าไป H ที่ย่อมาจาก Heart ที่แปลว่าหัวใจ เติมไปทั้งขั้น P ขั้น D ขั้น C ขั้น A นะคะ หลังจากนั้นทำ พี ดี พี ดี ซี เอ เอช แล้วเนี่ย เราต้องการให้เกิด ห้าจี โมเดล ซึ่งถ้าเราทำให้เกิด ห้าจี โมเดลนี้ได้แล้ว โรงเรียนเราจะบรรลุตามวิสัยทัศน์ที่เราตั้งไว้ก็คือ G แรกก็คือ G Good Director นะคะ สอง Good Teacher สาม Good Community สี่ Good Environment ห้า หัวใจสำคัญของเราก็คือ Good Student เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามทำให้เกิดในโรงเรียนของเราให้ได้นะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าเด็กทุกคนในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าที่จะนำพาประเทศชาติของเรานั้นให้เจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องร่วมแรงร่วมใจกัน การบริหารงานของโรงเรียนวัดจุฬามณีนั้น ตัวดิฉันเองให้ความสำคัญของกลุ่มงานบุคคลเป็นอันดับแรก เพราะเชื่อว่าถ้าเราได้ใจบุคลากรแล้วนะคะ งานทุกอย่างจะราบรื่นได้ง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญดิฉันจะให้ความสำคัญของ ครูทุกคนนะคะ เน้นการสร้างขวัญกำลังใจ สร้างความเป็นกัลยาณมิตรอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะ เราจึงจะทำงานกันได้อย่างมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะขอนำเสนอภาพกิจกรรมที่เราได้ทำร่วมกันในของกลุ่มงานบุคคลดังนี้นะคะ ดังภาพที่เห็นนะคะ ต่อมานะคะ กลุ่มงานที่ดิฉันให้ความสนใจมาก อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจของการ บริหารงานอีกอันหนึ่งก็คือหัวใจของกลุ่มงานวิชาการนะคะ เราต้องให้คุณครูเราทุกคนรู้ว่าบทบาทของครูนั้นจะต้องทำอะไรในงานวิชาการนะคะ เราให้คุณครูรู้จักโครงสร้างงานวิชาการนะคะ แล้วรู้ว่าเป้าหมายในการจัดการเรียนการสอนทั้งหมดนั้น เราต้องสร้างผู้เรียนนั้นให้เป็นทั้งคนดี และคนเก่ง คนดีก็ต้องสร้างให้นักเรียนให้บรรลุตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดกิจกรรมโครงการที่ตอบสนอง เพื่อให้เด็กเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์แปดประการนะคะ แล้วก็ทำให้เด็กของเรานั้นเป็นคนเก่งก็คือเริ่มจากการพื้นฐานง่ายๆเลย อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นนะคะ แล้วให้ทำให้เกิดทักษะอื่นๆตามมา ไม่ว่าจะเป็น ทักษะ สาม อาร์ แปด สี่ นะคะ ที่เราเน้นกันมาก เพื่อให้บรรลุตาม การเรียนรู้ในในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราเน้น สาม อาร์ แปด สี่ นั่นคือเป้าหมายหลักที่ทำให้เกิด ถึงแม้จะใช้เวลาเราก็จะพยายามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของกิจกรรมงานวิชาการนะคะ ต่อไปก็คือกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องกับงานสนับสนุนในการบริหารงานที่สำคัญอีกอันก็คืองานงบประมาณนะคะ ก็จะประกอบประกอบไปด้วยงานงบประมาณธุรการการเงินนะคะ การที่จะทำอะไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกนะคะ การบริหารที่ดีนั้นต้องมี สี่ เอ็ม และ M ที่ขาดไม่ได้ก็คือ M มัน M Money นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีการระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วนแล้วก็ได้มาแล้วใช้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เพื่อให้งานที่เราวางไว้นั้นบรรลุผลสำเร็จนะคะ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็ดังภาพกิจกรรมนะคะ ต่อไปงานสุดท้ายก็คืองานบริหารทั่วไป งานนี้ก็คือเป็นงานที่สนับสนุนทั้งงานบุคคล งานวิชาการและงานงบประมาณนะคะ งานบริหารทั่วไปนั้นที่เราเน้นเลยก็คือเราอยู่ที่ไหนเราต้องทำความสะอาดบ้านเราให้สะอาด ร่มรื่นน่าอยู่แล้วก็ปลอดภัย เราก็จะเน้นด้านอาคารสถานที่นะคะ อย่างที่นำเรียนต้องต้องพร้อมไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณูปโภคนะ เรื่องน้ำเรื่องไฟเรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะ เรื่องสุขภาพการแข่งขันกีฬาเรื่องปลอดยาเสพติด เพราะเราจะพยายามจัดกิจกรรมทุกอย่างที่จะเสริมสร้างพัฒนาผู้เรียนแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องเน้นเด็กให้มีคุณธรรมจริยธรรมนะเราก็จะมีกิจกรรม วงล้อเด็กดีเข้าค่ายธรรมะกิจกรรมวันสำคัญนะคะด้านสุขภาพก็จะเป็นเรื่องการออกกำลังกายการแข่งขันกีฬาหรือกิจกรรมดังที่ปรากฏนำเสนอทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่เราร่วมแรงร่วมใจกันทำมานะคะเป็นการกระทำทั้งหมดที่ส่งผลนะคะให้เกิดคุณภาพกับครูกับนักเรียนแล้วก็โรงเรียนของเรานะคะคือหัวใจทำให้ครูเราได้ประสบผลสำเร็จอะไรบ้างคุณครูเรา สามารถเป็นครูมืออาชีพนะคะพัฒนากระบวนการจัดเรียนการสอนนะคะส่งผลให้คุณครูเราได้เลื่อนวิทยาฐานะอันนี้เป็นผลพลอยได้นะคะผลให้ครูเราเป็นมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู นะคะได้รับรางวัลได้รับเกียรติบัตรในการประกวดกิจกรรมงานต่างๆโรงเรียนเราส่งผลยังไงก็ทำให้โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับของผู้ปกครองของชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเห็นว่าจำนวนนักเรียนเราเพิ่มขึ้นแสดงว่าชุมชนและผู้ปกครองให้ความไว้วางใจจึงส่งบุตรหลานที่เป็นหัวใจเขามาอยู่กับเราให้เรามีหน้าที่ในการพัฒนา นะคะแล้วโรงเรียนเราก็ผ่านการประเมินสมสรอบที่สี่ทั้งระดับปฐมวัยและประถมศึกษาอยู่ในระดับคุณภาพดีทั้งหมดซึ่งเป็นระดับสูงสุดในการประเมินที่แบบไม่ได้ลงพื้นที่นะคะประเมินจากเอกสารทุกมาตรฐานทุกประเด็นพิจารณาของเราได้อยู่ในระดับดีทั้งหมดนะคะส่วนที่เราภาคภูมิใจแม้ตอนนี้จะเกิดภาวะ loss learn learning loss นะคะแต่เด็กของเราก็ ยอมรับในการพัฒนาแล้วก็น้อมรับในสิ่งที่คุณครูเติมเต็มให้นะคะเด็กเราก็เป็นเด็กที่ดีน่ารักนะคะมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ยอมรับการพัฒนาแล้วก็เกิดทักษะอาชีพเบื้องต้นที่คุณครูเติมเต็มให้ทำให้เด็กของเรานั้นสามารถ ทำขนมปังเนยหนึบได้ทำแม้แต่เด็กอนุบาลเราก็สามารถทำขนมขายได้แล้วก็คือทำเป็นนะคะเรียกอะไรนะคะคล้ายๆแซนด์วิชประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราภาคภูมิใจนะคะเราเห็นโรงเรียนของเราเจริญงอกงาม ในทิศทางที่ดีขึ้นถึงแม้จะเกิดภาวะ ถดถอยบางอย่างในภาพรวมของสังคมโลกสังคมเศรษฐกิจนะคะก็คือภาวะโควิดแล้วโรงเรียนเราเกิดเพลิงไหม้แต่พวกเราทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่เคยย่อท้อถามว่าเรามีจิตตกไหมมีแต่ทุกคนก็สู้ค่ะก็ ความเป็นครูของเรา นะคะ ทำให้เราต้องยึดมั่น แล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาเด็กของเราให้เป็นคนดีเสมอ เพราะเราเชื่อว่า ศิษย์จะดีเพราะมีครูช่วยชูเชิด ครูจะเลิศเพราะคุณธรรมนำนบไหว้ ครูรักศิษย์ศิษย์รักครูคู่กันไป เป็นหลักชัยในชีวิตศิษย์กับครู ขอขอบพระคุณมากนะคะ โรงเรียนวัดจุฬามณีขอขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยม แล้วก็ ให้คำแนะนำพวกเรา เราทุกคนจะน้อมรับสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ขอบพระคุณค่ะ